ถ้ากูแบบหาเงินได้วันละ100ใช้เงินแบบวันละพันอันเนี้ยมึงควรจะมาพูดว่าไม่พอเพียง หรือกูหาเงินไม่ได้ใช้ชีวิตหรูแต่ติดหนี้คนอื่น มีคนแบบโพลธนาว่ากูว่าอีแพรรี่ติดหนี้คนนู้นคนนี้แล้วมันทำตัวไฮโซ มันทำตัวไฮโซมันทำตัวแบบเวอร์แต่มันไม่มีจะกิน มึงค่อยมาตั้งคำถามเรื่องความพอเพียงกับกู ทุกวันนี้กูไม่เดือดร้อนใครเลยกูอยู่แบบพอมากทั้งพอทั้งเพียงเลยกูเนี่ย หาเองใช้เองนะทุกวันนี้ที่กูสึกมาเพราะกูรำคาญพวกมึงเนี่ยคนแบบประเภทแบบมึงเนี่ยตอนอยู่เป็นพระก็ไล่กูสึกมา สึกออกมาหาเงินเองใช้เอง เนี่ยกูสึกออกมากูก็หาใช้เองแล้วฉะนั้นไม่ว่ามึงหรือแม่มึงไม่ต้องมาเสือกกับชีวิตกูนะคะเงินทุกบาทกูหาเองเหนื่อยเองใช้เอง ไม่ได้ไปขอโคตรเหง้าสักราชพ่อแม่มึงมาใช้นะคะไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกู เงินทุกบาทที่กูใช้เป็นเงินที่กูหาเอง นั่งขายปลาจนตูดชาหมดแล้วเนี่ย ตูดกูด้านหมดแล้วตอนนี้กูนั่งอยู่เป็นชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยขายปลาเนี่ยตูดกูไม่มีความรู้สึกแล้วตอนนี้ ตูดชาไปหมดแล้ว <laughs> มึงนี่ก็ไม่ค่อยจะตื่น เนี่ยคุณนั่งจน3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยจนฤทธิ์สีดวงจะกำเริบอีกแล้วเนี่ย กูนั่งขายของ3 ชั่วโมงจนฤทธิ์สีดวงจะกำเริบ ได้แค่90 ออเดอร์เองเนี่ย มึงไม่เห็นใจกูเลยมึงยังมาว่ากูอีกว่ากูไม่พอเพียง มึงใจร้ายกับกูมากเลยนะ กูทำงานเหนื่อยมึงจะไม่ให้กูสบายเลยเหรอกูมาคำถาม กูทำงานทุกวันตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยตื่นมาก็ไปนวดไลฟ์ขายปลาอัดคลิปอัดเคิร์ฟ ไม่ได้หยุดเลยเนี่ยมืดมาก็มานั่งขายปลาอีกเนี่ย มึงจะไม่ให้กูสบายบ้างเลยเหรอมึงต้องเห็นชีวิตกูลำบากใช่ไหมมึงถึงจะพอใจว่ากูพอเพียง มึงต้องให้กูนั่งลำบากใช่ไหม มึงถึงจะพอใจคำถาม ฮะ เฮ้ย เหนื่อยแต่ละคน งง ตัวเองหาทรัพย์ไม่ได้เหมือนคนอื่นแล้วก็มาว่าคนอื่นเขา ทุกวันนี้มีสติ ทุกวันนี้มีสติค่ะไม่ต้องมาเตือนเลยขอบคุณที่เตือนแต่ไม่ต้องเตือนหรอกทุกวันนี้มีสติ เป็นคนไม่เคยประมาทกับชีวิตเลยไม่ประมาทเลย ถ้าใช้ก็คือต้องหามาแล้วถึงใช้เป็นคนที่หาเงินทุกวันทำงานทุกวันจริงๆถ้าอยู่ดีๆไม่ทำงานก่อนถึงค่อยมาสงสัยว่าอีแพรรี่มันเอาตังค์มาจากไหนวะมันไม่ทำงานเลยไม่เห็นมันทำงานอะไรเลยมันมีกินอันนั้นน่ะควรจะสงสัย ว่าถ้าเห็นดิฉันแบบ กินหรูอยู่แพงทุกวันงานการไม่ทำแล้วอยู่ดีๆมีเงินมีทองอันนั้นน่ะน่าสงสัยแต่อันนี้ก็โพสต์ให้เห็นทุกวัน โพสต์ให้เห็นทุกวันทำให้เห็นทุกวันว่าทำอะไรบ้างแต่ละวันเนี่ย คุณไปดูในอีกช่องหนึ่งนะอีกช่องทางหนึ่งนะ โพสต์ปลาอินทรีจนแบบคนแบบต้องซื้อบอกว่าขึ้นฟีดวันละ8โพสต์ ยิ่งกว่านาราลองจากนาราก็แพรรี่นี่แหละ โพสต์ฉ่ำขายของฉ่ำ สรุปพูดไปก็เท่านั้นแหละคนที่ตั้งคำถามเมื่อกี้ออกไปตั้งนานแล้ว สรุปก็คือ พูดไปก็แค่นั้นเพราะอีคนที่พิมพ์มันออกไปตั้งนานแล้วมันพิมพ์เสร็จปุ๊บมันก็ออกไปเลย ก็ออกไปเลย อีคนที่ถามออกไปแล้วอีคนที่โดนด่าคืออีคนที่ไม่ได้ถาม อีคนที่ถามไม่ได้อยู่ฟังค่ะมันออกไปตั้งนานแล้ว มันออกไปตั้งนานแล้ว แต่อีคนที่ฟังอยู่เนี่ยคือไม่มีใครถามเลยคนอื่นเขาอยู่กันแบบเรียบร้อยมากเขากดตะกร้ากันเขาช่วยกันอุดหนุน แต่อีคนที่มีประเด็นคือถามปุ๊บออกปั๊บ ถามปุ๊บออกปั๊บ งง